รูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อย เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง เก้า สี่สิบเก้า ดูหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเก้า หลักหน่วยเป็นเก้า ดังนั้นจำนวนที่เราจะเติม หลักหน่วยก็จะต้องเป็นเก้า ดูหลักสิบ จำนวนแรกนะคะ หลักสิบไม่มี ไม่มีก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อไปหน่วยสิบ หลักสิบ เป็นสี่ จำนวนที่อยู่ระหว่างเก้ากับสี่สิบเก้า ในแนวตั้งมีจำนวนใดบ้าง เราจะดูในตารางร้อย จำนวนที่อยู่ระหว่างเก้า กับสี่สิบเก้า มีจำนวนใดบ้าง เราจะดูจากสี่สิบเก้า ขึ้นไปทางด้านบนนะคะ จากสี่สิบเก้า จำนวนที่อยู่ทางด้านบนของสี่สิบเก้า ก็คือจำนวนใดคะ ก็คือ สามสิบเก้า จำนวนที่อยู่ทางด้านบนของสามสิบเก้า คือจำนวนใดคะ อยู่ทางด้านบนของสามสิบเก้า ก็คือ ยี่สิบเก้า จำนวนที่อยู่ทางด้านบนของยี่สิบเก้า คือจำนวนใด อยู่ทางด้านบนของยี่สิบเก้า ก็คือ สิบเก้า เราก็จะได้ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า